สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทียม green tree ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเพาะเมล็ดอะโวคาโดนะครับด้วยน้ำแบบวิธีง่ายๆนะครับอุปกรณ์ในการเพาะนะครับก็มีขวดน้ำนะครับแล้วก็ กรรไกร นะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือนะครับอะโวคาโด เมื่อสุกแล้วนะครับเรา จะเอาเนื้อไปทานเสร็จเม็ดเราก็นำเอามาเพาะสำหรับที่จะนำไปปลูกได้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันเลยครับว่าเพาะเม็ดอะโวคาโดด้วย น้ำจะทำอย่างไร ครับก่อนอื่นเรามาดู เมล็ดของอะโวคาโดว่ามันใหญ่ประมาณไหนนะครับเรามาผ่าดูกันเลยครับ ที่การผ่าอะโวคาโดแล้วก็ผ่า ค่อยๆวนไปให้รอบลูกเลย ผ่าวนไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ครับเม็ดอะโวคาโด นี่ครับเนื้อเหลือง อะโวคาโดนี่ก็เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยนะครับ อันนี้เราได้เม็ดมาแล้วครับแล้วก็เอาเม็ดออกมา เม็ดก็จะลื่นหน่อยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้นะคือเม็ดนะครับ เราก็จะนำเม็ดนี้ไปล้างก่อนนะครับ เมื่อล้างเสร็จนะครับ ล้างเสร็จแล้วก็มาแกะ เอาเนื้อเยื่อ ที่เปลือกออกนะครับ นี่จะเป็นเยื่อบางๆเนี่ย จะเหนียวเหนียวหน่อยนะครับ แกะให้ถึงชั้นในของเมล็ดเลยนะครับ ค่อนข้างจะเหนียวนิดๆแล้วก็ลอกเรื่อยไป ต้องลอกให้หมดนะครับ เพราะไม่งั้นเวลาเราไปวาง กับขวดน้ำแล้วมันจะทำให้น้ำขุ่นแล้วก็ น้ำ จะทำให้น้ำเสียน้ำเน่าได้แล้วแต่เม็ดก็จะไม่งอกนะครับ อันนี้มันก็จะร่อน มันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ที่เราจะนำไปจุ่มน้ำนะครับ แล้วก็เขาจะมีรอยเป็นตะเข็บของเขาอย่างนี้นะครับ เมื่อเวลาเขาจะงอกออกมารากเขาจะออกจากส่วนตรงนี้ เพื่อลงไปหาน้ำตรงนี้ก็จะออกแตกเป็นส่วนของยอดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าการวางในขวดจะทำอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเราก็เอาขวดน้ำมานะครับ แล้วก็ดูเมล็ดว่าวาง ให้ไม่ให้ใหญ่จนเกินไปนะครับ เจาะรูให้ประมาณให้เม็ดตั้งได้นะครับ แล้วก็ตัดขวดออก ไม่ต้องฟางมากนะครับถ้าฟางมาก เม็ดก็จะหลุดลงไปในขวด เอาแค่พอวางเม็ด คับให้เม็ดตั้งอยู่บนขวดได้นะครับ แล้วก็ทำการตัด ครับเมื่อเราตัดขวดได้แล้วนะครับ ก็นำเม็ดมากะประมาณนี้นะครับ ก็จะวางประมาณนี้ นะครับ แล้วเราก็จะเอาน้ำมาใส่ เอาน้ำมาใส่ให้เต็มเลยครับ ให้เม็ดมันแตะกับน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำก่อน ครับเมื่อเราเติมน้ำมาแล้วนะครับ ให้เต็มประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาเม็ดลงมาวางดู เอาเม็ดของอะโวคาโดมาวางดู ให้แตะน้ำประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ ให้เม็ดแตะน้ำเดี๋ยวรอระยะเวลาเขาก็จะออกรากออกมา เดี๋ยวคอยดูกันอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ว่าเม็ดอะโวคาโดจะออกรากประมาณไหน ข้อสำคัญคือขวดต้องทรงยาวนะครับ เพราะเม็ดของอะโวคาโดเขาจะรากยาว ครับ เดี๋ยวคอยดูกัน ช่วงต่อไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาดู การเพาะเม็ดของอะโวคาโดที่เราได้เพาะไว้กันนะครับ เวลา ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ เราก็มาดูกัน อันนี้นะครับ เม็ดอะโวคาโดที่เราเพาะไว้ตอนนี้ก็ ออกรากนะครับ แล้วก็ออกยอดแทงยอดมาแล้วนะครับ แต่ใบยังไม่กลางเท่าไหร่นะครับ เราก็จะมาให้ดูกันก่อนนะครับ นี่นะครับ รากก็จะมีลักษณะนี้ยาวมากนะครับ ออกรากยาวขนาดนี้ นี่ครับรากของอะโวคาโด อันนี้ยังไม่เต็มที่แล้วก็จะมี รากแตกฝอยออกมาอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ส่วนยอดของอะโวคาโดที่จะแตกออกเป็นใบ นะครับ นี่ ส่วนเม็ด นะครับ ส่วนเม็ดสองข้าง อีกหน่อยมันก็จะ แตก ออกมานะครับ เพื่อ ออกให้ต้นแทงยาวขึ้นไป นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ขวดที่ยาวหน่อยเพราะรากของอะโวคาโดนี้ รากจะยาวนะครับ ก็รอไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ เราก็ จะนำ ต้นอะโวคาโดที่เราเพาะนี้ให้ใบแตกสักนิดนึง เราก็จะไปลงกระถางลงดินกัน แล้วก็จะนำไปลงกระถางให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้เพื่อนลอง เพาะ ดูกันนะครับว่าอะโวคาโด ที่เราทานเม็ดแล้วนั้นสามารถเม็ดมาเพาะเองได้ง่าย ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกัน วันนี้ลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ